สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินใหม่ตัว rouie นะคะ ทุกคนเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะคะ จริงๆ rouie เนี่ยเขาจะมาคู่กับบิจานนะคะ แต่บิจานเข้าไทยวันที่ 6 เดือน 6 นี้นะคะ ก็อีก 5 วันเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวเอฟเฟกต์บิจานก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ rouie เนี่ย จริงๆเนี่ยเป็นสกินระดับ Miracle แต่ขายในราคาสกิน Ultimate นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีซื้อสกิน rouie นะคะ แบบราคาที่ถูกมากๆนะทุกคนอะทุกคนกดกลับออกมานะคะ ทุกคนกดมาตรง Royal Pass นะคะ มันมีข้อแม้คือเราต้องเติม Royal Pass 299 ปองก่อนนะ ต้องซื้อ 299 นะคะ แต่ถ้า ใครที่ซื้ออยู่แล้วก็หวานหมูเลยนะคะ ทุกคนแต่ 299 เราก็ได้ประมาณ 3-4 สกินก็คือคุ้มนะ แล้วก็ได้บัตรส่วนลดราคาสกิน rouie ไปด้วยนะคะ ทุกคนก็คือ บัตรส่วนลดนะคะ ใช้ได้ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะ ทุกคนก็ 15 มิถุนายน 11 โมงนะคะ ก็ลดไป 400 คูปองนะคะ ก็คือซื้อปุ๊บก็ได้เลยนะ เลเวล 1 ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสกิน rouie นะคะว่ามีกิมมิกอะไรกันบ้างเด้อ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ สำหรับสกิน rouie นะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 2,000 ปอง ซึ่งเราสามารถซื้อได้นะคะ ในส่วนลดเนี่ยก็ลดตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 มิถุนายนนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ใช้บัตรส่วนลดเนี่ย ราคาก็จะลดนะคะจาก 1190 นะคะ ก็จะเหลือ 790 เป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้วเนาะ เราแนะนำนะคะว่าซื้อ Royal Pass แล้วก็เอาบัตรมาลดราคาสกิน rouie ยังไงก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดู rouie กันคือสวยมากนะทุกคนใครที่จะซื้อก็ รีบๆซื้อนะคะ ถ้ามารอบหน้าเนี่ยราคาอาจจะแพงกว่านี้นะคะ ก็มีให้เห็นกันเยอะแยะทั่วไปนะทุกคนรอบแรกมันจะราคาถูกกว่านะก็สวยนะ แต่มีกรอบวิบวับอะไรอย่างงี้มาให้ด้วยนะคะอ่ะ แต่สำหรับใครที่งบน้อยนะคะ ทุกคนไม่ต้องเครียดนะคะ มาซื้อตรงนี้ดีกว่า จะเป็นสกินถาวรนะคะ 0.30 นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามีทั้งหมด 90 คูปองเนาะเดี๋ยวเราจะลองสุ่มไปทั้งหมด 90 คูปองเรานะคะ ไม่รู้ว่าจะออกไหมเนาะถ้าออกก็คือแบบเป็นดวงของเราแล้วกันอ่ะ 90 คูปองนะคะ จะได้ทั้งหมด 18 กล่องคือเราก็ลุ้นนะ ไม่รู้ว่าจะออกไหมก็เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันนะคะ หรือว่าควรซื้อราคาเต็มวะ เฮ้ย ไม่ออกอาจจะยังนะคะ ก็สุ่มให้ดูแล้วนะคะ อย่าไปสุ่มตามนะทุกคนก็ซื้อราคาเต็มกันดีกว่านะคะคลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คือเสียงเราไม่ไหวละไปแล้วบ๊ายบายนะ